เรามาดูกันที่หัวข้อที่ 7 นะคะ คือการใช้ log นะคะในการหาคำตอบของสมการ expo แบบนี้นะคะ เรามีเลขชี้กำลังอยู่ข้างบน ถูกปะแล้วฐานมันคนละฐานกัน เราต้องใช้ log เข้ามาช่วย ถ้าฐานเป็นเลขเดียวกันนี่ก็คือเลขชี้กำลังมาเท่ากันก็จบเลยถูกไหมคะ แต่นี้ไม่เท่ากันเราต้องใช้ log เข้ามาช่วย โดยการยังไงเอ่ย โดยการที่เรามีก็คือ 5 ยกกำลัง 2x ลบ 1 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 4x บวก 5 แบบนี้พี่ต้อง take log เข้าไปนะคะ แล้วพี่ควรจะ take log อะไรคะ log ฐาน 10ไงคะ log ฐาน 10 พี่ take เข้าไปแบบนี้ take ก็คือการนำเข้าไปคูณข้างหน้านะคะ เปรียบเสมือนนำเข้าไปคูณ ดังนั้นใช้คุณสมบัติของ log ข้อหนึ่งบอกว่า มีเลขชี้กำลังก็ตบเลขชี้กำลังไปทำไมคะ หน้า log เราก็จะได้ 2x ลบ 1 คูณกับ log อะไรเอ่ย log 5 ทำไหมคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันกลายเป็น 4x บวก 5 คูณอยู่กับ log 3 ถูกป่ะคะตบมาข้างหน้าเหมือนกัน มีเลขชี้กำลังก็ตบมาไว้หน้า log เหมือนกันนะคะ จากนั้นเรานำ log 5 คูณเข้าไป ภายในวงเล็บ พจน์แรกเราจะได้อะไรคะ 2x คูณกับ log 5 พจน์ที่ 2 เราจะได้ log 5 ถูกไหม1คูณกับ log 5 ได้ log 5 ตัวนี้คูณเข้าไปค่ะ เราจะได้ 4x log 3 แล้วก็ 5 log 3 ถูกไหมคะ จากนั้นนะคะเราย้ายตัวแปรมาอยู่กับตัวแปรนะคะ เราจะได้ 2x log 5 ลบ 4x log 3 แล้วก็ย้ายสัมประสิทธิ์ก็คือเลขมาอยู่กับเลข 5 log 3 บวก log 5 ทันไหมคะ ย้ายตัวแปร ตัวแปรหมายถึงอะไร ก็คือตัวที่ติด x ไปอยู่ด้วยกัน โอเคไหมคะ ย้ายเลขมาอยู่กับเลข จากนั้นเราต้องการหาค่า x เราก็ดึงตัวร่วมก็คือดึง x ออกมาข้างหน้า นั่นเอง กลายเป็น x ถูกไหมคะ แล้วก็คูณกับ 2 log 5 ลบ 4 log 3 เท่ากับ 5 log 3 บวก log 5 จากนั้นเราจะหาค่า x ถูกไหมคะ เราจะหาค่า x อะไรที่ไม่ใช่ x เราก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งขวาเราเป็นแบบนี้อยู่ถูกปะ ตัวนี้คูณกันอยู่ เราก็ต้องย้ายมาหารถูกไหมคะ โอเค x ของเราก็จะเป็นค่าเท่านี้ โอเคไหมคะ ถ้าเขาให้หาคำตอบอีก ข้อนี้เกิดเขาบอกค่า log 3 กับ log 5 มา เราก็แทนค่าไปนะคะ log 3 มีค่าประมาณ 0.4771 ส่วน ล็อก5ล่ะคะ ล็อก5มีค่าประมาณ 0.699 โอเคป่ะ แล้วหารกับ 2 คูณกับล็อก5ก็คือ 0.699 แล้วก็ลบกับ 4 คูณกับล็อก3ก็คือ 0.4771 แล้วเราก็จะได้ค่าคำตอบเท่ากับลบ 6.347 นะคะ ต่อไปเรามาดู ข้อที่ 7.2 นะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าของสมการนี้ ถูกไหม เราก็ต้องแยกก่อน ถูกไหมคะ ก็เป็น 3 คูณ 5 ยกกำลัง 2x คูณกับ 5 ยกกำลังลบ 1 แล้วก็ลบกับ 4 คูณกับ 5 ยกกำลัง x คูณกับ 5 ยกกำลังลบ 1 นะคะ เท่ากับลบ 0.2 ก็คือ2ส่วน10 ทันไหมคะ2ส่วน10 ในที่นี้ก็คืออะไรล่ะ ก็คือ1ส่วน5ไง ถูกปะ โอเคปะคะ จากนั้นนะคะ พี่ก็ไม่ต้องการให้กำลังติดลบ พี่ก็ย้ายกำลังลงมาข้างล่าง เห็นไหม5ยกกำลังลบ1ย้ายมาข้างล่างก็ไม่ติดลบแล้ว ถูกไหมคะ แบบนี้ แล้วพี่ไม่ต้องการให้ส่วนนะคะ มีอยู่ พี่ก็ต้องเอา5คูณตลอดสมการ เอา5คูณตลอดสมการ ส่วนหายหมดเลย เราจะได้ทันไหมคะ แบบนี้ถูกไหม เพราะว่าส่วนหายหมดเลย เพราะว่า5คูณตลอดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ จัดรูปสมการ จากนั้นเราแยกอะไรคะ แยก factor ถูกปะแยก factor ตัวกลางนี่ก็คือ5ยกกำลัง x ถูกปะ5ยกกำลัง x คูณกันได้ตัวหน้า ตัวหน้านี่คืออะไรคะ3คูณกันได้3ก็มี3กับ1คูณกันได้ตัวหลังมีตัวเดียวคือ1กับ1คูณไขว้ได้3คูณไขว้ได้1มีทางได้ตัวกลางไหมคะลบ4มีถูกไหมต้องเอามารวมกันแล้วเครื่องหมายเป็นลบ ตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้จะเป็นลบ ตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้ก็จะเป็นลบ เช็คเครื่องหมายนะคะ ลบลบเป็นบวก แสดงว่าค่าชุดนี้ใช้ได้นะคะ กลายเป็น3ลบ1กับ1ถูกไหม1ไม่เขียนก็ได้นะคะ1ลบ1โอเค จากนั้นเราจับแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0เราจะได้3คูณ5ยกกำลัง x ลบ1เท่ากับ0อันหนึ่งแล้วก็5ยกกำลัง x ลบ1เนี่ยเท่ากับ0อันหนึ่งถูกไหมคะ มาดูตัวนี้นะคะ พี่ย้าย1ไปถูกปะย้าย1ไปบวกเราจะได้3คูณกับ5ยกกำลัง x ถูกไหมคะเราจะเอา x เราก็คง5ยกกำลัง x ไว้เท่ากับ1ส่วน3ทันไหม3คูณอยู่ย้ายไปหารโอเคปะคะ ดังนั้นเราจะเอาข้างบนเราต้อง take log ถูกปะ x เนี่ยจะได้ดันค่ะ เอา5ไปดันนะคะ5ไปดันตัวนี้ x จะเท่ากับ log 1ส่วน3ฐาน 5 หรือเขียนได้ว่า ล็อก3ยกกำลังลบ1ฐาน5หรือเขียนใหม่อีกอย่างหนึ่งนะคะตกเลขชี้กำลังมาข้างหน้าเป็นลบ1ล็อก3ฐาน5หรือลบล็อก3ส่วนล็อก5อันนี้เป็นคุณสมบัติของล็อกล้วนๆเลยนะคะ โอเคป่ะ ล้วนๆเลยดังนั้น5ยกกำลัง x เท่ากับ1ในวันนี้คราวนี้พี่จะเอาอะไร พี่จะเอา x พี่ก็ต้อง x เท่ากับล็อก1ฐาน5ล็อก1มีค่าเท่ากับอะไรนะ0ถูกไหม x ของเราก็จะได้2ค่านะคะก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 7.3 นะคะเขามี2สมการ2ตัวแปรเราต้องทำการจัดรูปนะคะจัดรูปก่อนจัดรูปสมการที่1เราจะได้ ย้าย3มาอยู่กับ3นะคะดังนั้นข้างซ้ายเราจะได้แบบนี้แล้วก็3จะหารถูกไหมคะเท่ากับ ฝั่งนู้นเราจะเหลือ1ส่วน7ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง7คูณอยู่ก็ต้องย้ายมาหารถูกไหมคะอันนี้ให้เป็นสมการที่3จากนั้นจัดรูปสมการที่2จัดรูปสมการที่2นะคะ3ก็อยู่กับ3เหมือนเดิมค่ะ3มีตัวเดียวถูกไหม3ยกกำลัง y มีตัวเดียว ฝั่งหนึ่งมี7นะคะ เอา7ที่คูณอยู่ย้ายไปเป็นตัวหารถูกไหมคะเป็นสมการที่4นำสมการที่3หารด้วยสมการที่4นะคะเราจะได้ซ้ายหารด้วยซ้ายถูกปะ แบบนี้เท่ากับนะคะฝั่งนี้ ก็คือสมการที่3หารสมการที่4โอเคป่ะคะ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาฐานเดียวกันนะคะ ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา ลบกันอันนี้กำลังหนึ่งก็ย้ายขึ้นไปลบแล้วก็ย้ายขึ้นไปลบทันไหมคะ ฝั่งนี้นะคะ1ส่วน7ยกกำลัง y ลบ1เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะกับเศษเป็น ส่วน ฝั่งนี้อะไรรวมได้รวมนะคะกลายเป็น3ยกกำลัง x บวก1ลบ y ทันปะฝั่งขวาเราจะได้ ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา ลบกันนำมาลบกันตัวนี้นะคะลบ y ถูกไหมแล้วก็ลบลบ1ก็กลายเป็นบวกถูกไหมคะแล้วตัวนี้เป็น1ก็ลบอีก1ทันปะคะ คราวนี้ ฝั่งซ้ายเราไม่มีปัญหาละ ฝั่งขวาเราจะได้ตัดไปกลายเป็น 7x บวก1ลบ y ทันไหมคะจากสมการนี้จะเห็นได้ว่า ฐานเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันถูกไหมนี่เป็น3นี่เป็น7แต่เลขชี้กำลังเท่ากันทันปะคะดังนั้นเลขชี้กำลังจะต้องเป็นเท่าไหร่คะ เลขชี้กำลังต้องเป็น0สิเพราะว่าอะไรก็ตามยกกำลัง0เนี่ยมันได้เท่ากับ1ดังนั้น1เท่ากับ1ทันนะเลขชี้กำลังต้องมีค่าเท่ากับ0นะคะเลขชี้กำลังมีค่าเท่ากับ0เราก็จะได้ จัดรูปใหม่เราก็จะได้ x เนี่ยเท่ากับ x เท่ากับ y ลบ1ทันปะ จากนั้นเราเอา x กลับไปแทนนะคะ x กลับไปแทนในสมการที่3ก็ได้โอเคปะ x กลับไปแทนในสมการที่3สมการที่3เราอยู่ไหน อยู่นี่ถูกไหมคะ สมการที่3เราก็คือ3นะคะ x บวก2หารด้วย3เท่ากับ1ส่วน7 x บวก1แบบนี้ เราเอา x กลับเข้าไปแทน ตัวนี้นะคะพี่ปรับเป็นฐานเดียวกันก็คือ 3x บวก2ลบ1ทันปะกลายเป็น 3x บวก1ถูกไหมคะ ฝั่ง ขวาพี่ได้เหมือนเดิม พี่เปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนให้7ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลบ y บวก1แทนเห็นไหมโอเคปะจากนั้นฝั่งนี้นะคะ เราจะได้เท่ากับแบบนี้ถูกไหมเอา x กลับเข้าไปแทนกลายเป็น3 y ลบ1บวก1ทันปะเท่ากับ7แบบนี้ถูกไหมคะลบ1บวก1หายไปถูกไหมคะเหลือ3ยกกำลัง y เท่ากับ7ยกกำลังลบ y บวก1ถูกปะแบบนี้ทำยังไงคะ take log ถูกปะเราต้อง take log เข้าไปพอเรา take log เข้าไปนะคะ log ตบกำลังลงมาค่ะ take log เข้าไปแล้วก็ตบกำลังลงมา กลายเป็น y log 3เท่ากับ ลบ y บวก1 log 7ถูกไหมคะ จากนั้น ย้ายนะคะคูณนี่เข้าไปคูณนี่เข้าไปกลายเป็น y log 3เท่ากับลบ y log 7บวก log 7ทันไหมคะแล้วก็ย้าย y ไปอยู่กับ y กลายเป็น y log 3บวก y log 7เท่ากับ log 7ดังนั้นพี่ดึง y ออกเราก็จะได้ log 3บวก log 7เท่ากับ log 7แบบนี้ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ log 7ส่วนด้วย log 3บวก log 7ทันไหมเมื่อนำ y กลับไปแทนในสมการนี้ เราจะได้ x เท่ากับ y พี่แทนค่าลงไปเลยนะคะลบ1ทันปะแทนค่าลงไปในนี้เลย โอเคปะ ก็เป็นคำตอบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ